สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เราจะมาใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ รักษาต้นมะละกอที่เป็นไวรัสของผมนะครับ1 2 3 4ต้นนี้นะครับนะ มีสมาชิกถามไว้นะครับว่านอกจากไตรโคเดอร์มาแล้วนะครับ ถ้ามีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทำไงนี่ครับ วันนี้นะครับของผมเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยนะ ก็เป็นเยอะนะครับ ด้วยการดูแลนะครับ เห็นไหมนี่ นะครับ ก็ ดีขึ้นมาในระดับหนึ่งแต่วันนี้จะมาบอกสาธิตถึงการใช้ว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยเวลาเราใช้รักษานี่เพียวๆเลยนะครับ ไม่ต้องผสมน้ำเลยนะครับนะรักษายังไงเรามาดูกันนะครับ อันดับแรกนะครับ นี่จริง ๆ แล้วจะต้องใช้ต้นหนึ่งใช้1 ลิตรไปเลยนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยของผมเนี่ยเนื่องจากว่าเขาค่อยยังชั่วขึ้นนะครับค่อยยังชั่วขึ้นเราจะใช้ให้เขาหายเร็วขึ้น จะใช้ให้เขาหายดีขึ้น เราก็ใช้แค่ประมาณ250มิลลิลิตรนะครับราดลดลงไป อย่างนี้นะครับดูนะครับ เห็นไหมครับนี่ นะครับ ลงยอดเลยนะครับ